หน่วยที่ 6 ฟังก์ชัน สาระการเรียนรู้ของหน่วยที่ 6 นี้ก็จะประกอบด้วยความหมายของฟังก์ชัน ฟังก์ชันเกี่ยวกับตัวเลข ฟังก์ชันเกี่ยวกับข้อความ ฟังก์ชันในการป้อนข้อมูล การประกาศและเรียกใช้ฟังก์ชัน ฟังก์ชันเป็นส่วนหนึ่งของการเขียนโปรแกรม เพราะฟังก์ชันจะเป็นกลุ่มคำสั่งที่ถูกเรียกใช้งานได้หลายครั้ง หรือสามารถนำกลับมาใช้ได้ ฟังก์ชันจะมีหลายรูปแบบด้วยกัน เช่น ฟังก์ชันเกี่ยวกับตัวเลข ได้แก่ round min max sum ส่วนฟังก์ชันเกี่ยวกับตัวอักษรได้แก่ sort len range และฟังก์ชันที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ input ซึ่งจะเกี่ยวกับการป้อนข้อมูลและให้แสดงผลตามที่ต้องการ ความหมายของฟังก์ชัน ฟังก์ชันก็คือกลุ่มคำสั่งที่มีโอกาสถูกเรียกใช้งานได้หลายครั้ง หรือสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ ซึ่งจะมีตัวแปรหรือไม่มีก็ได้ที่ถูกส่งเข้าไปใช้ในฟังก์ชันนั้นๆ เพื่อการประมวลผล ตัวแปรที่ถูกส่งเข้าไปจะถูกเรียกว่า argument นะซึ่ง argument เนี่ยเหล่านี้จะถูกเรียกว่า parameter เมื่อใช้ในฟังก์ชัน และสามารถส่งผลลัพธ์กลับออกไปนอกฟังก์ชันก็ได้ด้วยคำสั่ง return มาดูฟังก์ชันเกี่ยวกับตัวเลข ฟังก์ชันแรกก็คือฟังก์ชัน round นะก็จะเป็นการปัดเศษจุดทศนิยมให้เหลือจำนวนทศนิยมที่ต้องการนะ print round ก็จะมีค่าของเลขตามด้วยทศนิยมให้คอมมา2ก็คือต้องการแค่ 2 ตำแหน่งก็จะออกมา 75.39 min ก็คือการหาค่าที่น้อยที่สุดใน list น้อยที่สุดในที่นี้ก็คือ 13 นี่เป็นต้น ค่า max นะค่า max ก็คือการหาค่ามากที่สุดใน list max ก็คือ maximum หาค่าสูงสุดใน list ในที่นี้สูงสุดก็คือ 35 ฟังก์ชัน sum ก็คือการหาผลรวมของตัวเลขทั้งหมดที่อยู่ใน list นะตัวอย่าง 6.4 ก็หาค่ารวมมา อันแรกจะเท่ากับ 25 อันที่ 2 ก็เท่ากับเท่าไหร่ 30 ฟังก์ชัน sort ก็คือเรื่องของการเรียงลำดับนะก็ดูตัวอย่างที่ 6.5 ก็คือการเรียงลำดับของตัวแปรใน list จากน้อยไปหามาก และเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะคำ sort นะครับ ถ้ามีคำว่า reverse ด้วยก็จะเรียงจากมากไปหาน้อยนะถ้า sort ทำปกติก็จะเรียงจากน้อยไปหามากคำสั่งฟังก์ชัน range ก็คือการนับจำนวนข้อมูลมีกี่ตัวอักษรคำว่า teacher ก็มีทั้งหมด 7 ตัวอักษร ตัวอย่างที่ 6.7 การนับจำนวนข้อมูลที่มีอยู่ที่มีช่องว่างด้วย range teacher วันนี้มีเขาเป็นวรรคด้วยก็จะนับเป็น 8 เมื่อสักครู่คำว่า teacher เดียวก็ 7 อันนี้จะครับนับค่าที่เป็นช่องว่างให้ด้วย ตัวอย่าง 6.8 การนับจำนวนข้อมูลที่เก็บไว้ใน list x เท่ากับ len ค่า x ออกมาเป็น 6 ตัวอย่างที่ 6.9 นะการนับจำนวนข้อมูลที่เก็บไว้ใน list มีเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 คำสั่ง range การสร้าง list จากตัวเลขจาก x ไป y ลบ1นะดู y ลบ1 ฟังก์ชันเขาการนับตัวอักษร การนับตัวอักษรค่า string เขานะ n มีกี่ตัว 1 2 ตัวก็นับสัก2นับเฉพาะตัว n ฟังก์ชัน in นะและ find ค่าตัวอย่าง find อันนี้ find นะครับโทษทีมี f ด้วยนะ ฟังก์ชัน find และ rfind นะครับอันนี้อันแรกก็จะเป็นไฟล์อย่างเดียวไฟล์หาค่า n มีเท่าไหร่ 1 2 หาค่า n ที่เป็นตัว n อันนี้ rfind ทั้งหมด 2 3 7 count อันนี้ก็คือ replace ก็คือการแทนที่ตัวอักษรนะเปลี่ยนข้อความเป็น content แทนที่จะเป็น mountain ก็เป็น content การแทนที่ตัวอักษรเหมือนกันนะให้ใส่คำว่า days แทน months นะให้ใส่คำว่า month แทน day split ก็คือการแยกข้อความ การแยกข้อความ 6.16 ก็การแยกข้อความเช่นกันนะเป็นการใช้ฟังก์ชัน split ตัวอย่างที่ 6.17 การเชื่อมคำด้วย join ฟังก์ชัน join ตัวอย่างที่ 6.18 การเชื่อมคำนะการเชื่อมคำหรือเชื่อมข้อความนั่นแหละด้วยคำสั่ง join เหมือนกัน 6.19 การเชื่อมข้อความด้วย and นะการเชื่อมข้อความด้วย and ก็จะใส่ and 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 ให้ ตัวอย่างที่ 6.20 การเชื่อมข้อความ 2 ตัวแปรนะฮะ s เท่ากับโปรแกรม r t เท่ากับ Python พอ s มาบวก t ก็มาต่อกันโปรแกรม Python 6.21 ก็การเชื่อมข้อความด้วยเครื่องหมายบวกนะ 6.22 การเชื่อมข้อความด้วยเครื่องหมายบวกเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะมีเป็นวรรคด้วย 6.23 การเชื่อมข้อความด้วยเครื่องหมายดอกจันนะหรือ star นะเชื่อมข้อความให้มี 3 ข้อความ ฟังก์ชัน insert คือการเพิ่มข้อมูลใน list ตามตำแหน่งที่เราต้องการนะเพิ่มข้อมูลใน list เพิ่มค่าอะไร6ไป 6 ในตำแหน่งที่ 0 คือตำแหน่งแรกเห็นไหมครับตำแหน่งตัวอย่าง 6.25 การเพิ่มข้อมูลใน list ลำดับสุดท้ายด้วยคำสั่ง append append ก็คือ 1 ให้ไปอยู่ในต่อท้ายนะต่อจากท้ายจาก 5 ตัวอย่างที่ 6.26 การลบตัวประกอบใน dict โดยใช้ฟังก์ชัน del del สุภชัยก็อันนี้ก็เอาออกไปเห็นไหมครับ ก็จะเหลือแค่วาสนากับพิมล 6.27 การอ่านข้อมูลใน dict โดยใช้ฟังก์ชัน get ฟังก์ชัน get คือให้อ่านข้อมูลที่มี th ก็คือคำว่า Thailand ตัวอย่าง 6.28 การเช็คข้อมูลใน dict โดยใช้ฟังก์ชัน key ใช้ฟังก์ชัน key มีอะไรบ้าง ตัวอย่าง 6.29 การเช็คข้อมูลใน dict ด้วย value ฟังก์ชัน value ตัวอย่างที่ 6.30 ฟังก์ชัน input นะฟังก์ชัน input ก็หมายถึงการป้อนข้อมูลที่ต้องการนะใส่ input เข้าไปจงก็ข้อมูล print a เราก็ป้อนข้อมูลนะเรา save และ run เขาก็จะให้ป้อนข้อมูลแล้วป้อนข้อมูล good ก็จะออกมาเป็น good การประกาศฟังก์ชันและการเรียกใช้ฟังก์ชัน การประกาศฟังก์ชันก็คือใช้ def นะครับ def function name parameter หมายถึงการกำหนดชื่อฟังก์ชัน และกำหนด parameter หรือ argument block หมายถึงสิ่งที่ต้องการทำหรือนำมาคำนวณ return result ก็หมายถึงเมื่อฟังก์ชันทำงานเสร็จแล้วต้องการคืนค่าอะไร ส่วนการเรียกใช้ฟังก์ชันก็คือฟังก์ชัน underscore name ตามด้วย parameter หมายถึงการเรียกฟังก์ชันที่เราต้องการ แล้วดูตัวอย่าง 6.31 การประกาศฟังก์ชันการหาค่าพื้นที่วงกลมนะแล้วก็ประกาศค่าฟังก์ชันก่อนนะเรียบร้อยกำหนดเรียบร้อย print area นะพอ print area เสร็จมาใส่ค่าให้มันใส่ค่าเสร็จ พอ save and run ก็จะออกมาเป็นค่าตัวนี้นะครับ ก็จบหน่วยที่ 6 เพียงเท่านี้ ต่อไปก็เป็นหน่วยที่ 6 ก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันจบละ ต่อไปก็จะเป็นหน่วยที่ 7 นะครับ สวัสดีครับ